โอ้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 
อ่ะยิงแล้วนะครับ อ่ะนะครับ ยิงแล้วนะครับ
ต่ำครับต่ำ มันบ่อยู่ครับ ใหญ่เลยครับโอ้ ใหญ่เป็นไง
อ่ะ ไอ้ทักยิงแล้วนะครับแต้มหนึ่งนะครับ เฮาเฮาถามมาลุ้นใส่กันนะครับ อ่ะ อ่ะนะครับเฮามาลุ้นใส่กันนะครับ
โอ้โห อุ้ยถ้าบ่ยิงซ้ำนี่บ่ได้กินเลยครับ ยิงแต่บ่เข้า ปื๊ด ใส่นี่ครับ โอ้ยเอฟครับเอฟเอฟ โอ้ย คุณ อ่ะ ใส่งามครับอยู่นี้ไม่เจ็ดแปดขีดหมดแล้วครับ เรื่องบุญครับ
อ่ะนี่นะครับใส่นะครับ
เกือบบ่ได้กินแน่นอนครับบ่ยิงซ้ำ
ถือว่าใส่สวยนะครับ
ใส่สวยครับใส่สวย
ไปลุ้นไม้ต่อไปครับ
หนูพุกใหญ่ครับพูนปีนั่นนี่เสย เห็นหน่อยบ่โอ้ตบใหญ่พี่น้อง หนูพุกใหญ่ครับพูนปีนั่นนี่เสย เห็นหน่อยบ่โอ้ตบใหญ่พี่น้อง พูด มึงเลือกผมหยิบจีบให้มันครับมันลงมาครับ เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ตบใหญ่เห็นบ่ครับ
อ่ะยิงแล้วนะครับ เฮามาถาลุ้นใส่กันนะครับ
โอ้ โอ้พี่น้อง โอ้ย ปาดพี่น้อง พูน พูนมันปีนอยู่เทิงกกไม้ครับ โอ้ยมันปีนอยู่ยอดพุ่นครับไต่ลงมาไปหล่อออกมา เอ้ยมึนบ่ มึนคักหลาย บักเอฟเลยพี่น้องเกือบไม่ยิงมาคือขันหน้าให้ โอ้ยตัวบักใหญ่หนึ่งไปปีนต้นไม้เล่นเซ้ย เมื่อแน่ครับตัวนี้ยอมเลย ยางมากครับบุญยางมากเลยบุญ ไล่ไม่เลยเห็นแต่ห้อยห้อยมันกิน มึงครับพูนมันไปปีนเหรียญอยู่งางางากระถินในโลงครับ สงสัยมันไปกินหน่วยปกถินครับเนี่ยพูน มันเกิดแมงเถิงโอ้ย พูนไตไตไตลงมาถีบมา ที่แรกเกือบไปยิ่งครับมาหอดตีนนะเทื่อนึง แรกครับอีกลบเข้ามาไหม เอาถ้าลบก็ขออนุญาตเก็บ โอ้ยขออนุญาตเก็บครับ โอ้ยแต้มที่หกครับ หมักเอฟอีกแล้วแต่แต้มนี้เอ้ย ยอมเลยครับยอมเลยแต้มนี้ แน่นอนแห้งตัวนี้ ปีนทนไม่เล่นเสือครับ อุ้ยอ่ะอ่ะ มาครับแต้มที่หกหมักเอฟเลย ไปครับไป
นี่นะครับไอ้ทักกันยิ่งเลยนะครับ โอ้
เนาะ
บักเอฟครับบักเอฟ
โอ้ย อืมดอกอีกดอกนึง อืม อาทิตย์หลวงมันดอกเดียววะ
เห็นสองนี่ล่ะ
มันหันไปอาทิตย์สองนี่เนาะ โอ้ยโอ้ยคุณตอบคุณครับ โอ้ย
บักเอฟครับบักเอฟใส่นี่ครับ
อือน้อง เกือบไปได้ตัวครับ ตื่นแล้วครับอุ้ยโดนแห้งตัวนี้ แล่นออกไปออกมาลบไปลบมาเห็นตารีบๆครับว่าจะไปเร็วหัน เฮ้ยใส่งามครับงามแห้งตัวนี้ ครับ เฮ้ยอ่ะ มันมาครับแต้มแรกเนาะ อ่ะอนุญาตเก็บครับแป๊บนึงเด้อ อือใส่ครับ อือ บักเอฟอีกแล้วครับตัวแรก นะ มันมาครับเดี๋ยวไปมึงมึงผลงานผมก่อนเนาะเดี๋ยวเยอะหน่อยเดี๋ยวจะให้ขามไปมึงของพันนี้นะครับเดี๋ยวมึงของผมกันก่อนอ่ะ ตัวแรกครับแหกหมานครับมันหมาน ไป
อ่ะนะครับ ยิงแล้วนะครับ
อู้เก็บพี่น้อง
โอ้บักเอฟนะครับบักเอฟเล้ย
อู แดดมากหันครับอุ้ย แค่สอดกัน อุ้ยบังเอฟนะครับยิ่งเกือบว่าเขา เออ ไงครับตัวนี้ ใส่โล่เลยใส่โล่เลยล่ะ อู้ มันเนี่ยมึงกล่อง ปุ่น ไอ้แรงมาแต่ปุ่นนะครับนี่ที่ขึ้นซอดพี่ โคอยู่นั่งจะโคอยู่ อื้อยังแห้งครับตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บครับหันกล่องนี้ก่อนแป๊บนึง โอ้ย อืม ใส่ครับ ปื๊ด ใส่นี้พี่น้อง ปื๊ดใส่นี่ครับ เป็นโล่อีกแล้วครับตัวนี้ บอกโล่แตกอีกแล้วครับพี่น้อง อือ ไงอีกแล้วครับไงอีกแล้ว อ่ะมันมันครับมันมัน อืออ่ะเจ็บ
อืม
สูงหันพี่น้อง
อ่ะยิงอีกแล้วนะครับ
บักเอฟอีกแล้วพี่น้อง ฮาดเหมือนนี้มีแต่บักเอฟบักเอฟเลย ไม่ทีเดียวตรงก่อน
ไปตีก็ลืมครับ
โอ้ย สูงหันเลยพี่น้อง มันมันอยู่ข้างล่างครับผมไปนี่ไปยืนข้างทางมันบ่ลงมาได้ลงมาแอวข้างล่างเลย โอ้ยใส่ไงอีกแล้วครับ โอ้ยเหมือนนี้มีตัวใหญ่แล้วครับเหมือนนี้ เดี๋ยวที่หาแล้วครับนี่เอาเดี๋ยวขออนุญาตเก็บครับขออนุญาตเก็บก่อน เก็บเก็บ ซ้ำครับซ้ำ
อ่ะ สามสองครับสามสองครับ
โอ้ยบักเอฟนะครับ
บักเอฟครับบักเอฟ
อาด โอ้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  อาด ไงนะครับ โอ้ย ยิ่งสองโอ้ย ยิ่งสองดอกครับยังอยู่
จับมองจับมันนั่น
โอ้ยเกือบเบลได้กินครับ มึงไม่คู่ใจหนึ่งก่อน อ่ะ ไม้นี่ครับนี่ครับ มัดจีจังหวะหมองมันอยู่พอดีครับนี่จังหวะมันอยู่พอดีมันเลยขึ้นมาไว้นะครับ ใส่งามครับ เออไอ้เบี้ยนนุ่งดิล่ะ อ่ะสวยงามครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บครับขออนุญาตเก็บโอ้เปิดหัวแต้มแรกครับ บักเอฟเลยครับบักเอฟเลยโอ้ย อ่ะไอ้พันนี้เพิ่นก็ยิงไปแต้มหนึ่งนะครับ พานเด่นไอ้เบนเพิ่นก็ยิงไปแต้มหนึ่ง กานี่ผมกำลังเปิดหัวแต้มหนึ่งกันครับแต้มแบบโอ้ พันนี้เอาอีกแล้วครับคุณ เดี๋ยวตัดภาพไปมึงพันนี้เลย ซ้ำได้พี่น้องมันบ่อยู่ครับ ซ้ำกับซ้ำบ่ถือบัน ว้าย เกือบมันกัดมือ อุ้ยใส่งามครับ เป็นขวดมาเลยเนาะที่ เขามาหมกเลิกนะครับ วายุไปอยู่ใส่ เอ้ยใส่งามครับใส่งาม อุ้ย อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บครับ อย่าเพิ่งปิดนะ โซ่ตัวหนูก่อนต้องเก็บ อุ้ยไงจะมาทะลุครับ ลูกดอกจะมาทะลุเลยครับอุ้ย อือ ผมแข้งทะลุเอาพี่น้อง อุ้ย อ่ะ อือ บักเอฟครับแต้มที่สี่ เอครับเอบักนี่ แต้มที่สี่ครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บ ไป
เอา
โอ้พี่น้อง ไงเลยครับโอ้ ไงกันไงแห้งตัวนี้
เอฟครับบักเอฟ
โอ้ ย ว้าย โอ้ย เกือบบไดียิงครับ ยิงดอกหนึ่ง ยิงดอกหนึ่งบ่ถือจะจั่วเลยบ่ถือ โอ้ย โอ้ใหญ่แห้งครับนี่จ้ะใส่นี่ เป็นโล่เหรอครับโอ้ย มาพี่น้องมึงมึงมึง ขออนุญาตเก็บครับขออนุญาตเก็บ โอ้ยนึกว่าจะบ่ได้คนนี้ นึกว่าสิบวกไม่ยิงอีกเลย โอ้ยอ้วน
สอง บ่แม่นซ้ำตัวเก่าหั้นน่ะแต่มันหลุด ดูน่ะ
ต่อลงมาสองอันบ่ใครเลย เอามาเบิ่งลุ้นกันครับ
ดอกแรกเขาหัวพอดีเลย
ผมพ่อเอามีจีรีอุ้ยลูลูกงามแม่ง
บ่หลายตัวอยู่หายบ่ มันเขาบ่นี่ไอ้บ่นี่ไอ้เห็นแม่มันหลายบ่เนี่ย
เอามีแม่อีกบ่
อืมตัวหนึ่งตัวใหญ่ ตัวมันแล่นไปนี่ตัวใหญ่
ตื้อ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 
อืม อ่ะถือว่าใส่งามครับตอนนี้ หนูพั่วละอยู่นี่ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บครับ
เรามาเบิ่งใส่กันนะครับ อืม
ใส่งามครับใส่งาม โอ้หุ่นกับไซกันนะครับ หุ่นถ้าหุ่นกับไซกัน โอ้บไดีดีนะพี่น้องโอ้พี่น้องขึ้นมาหันหอตีนอีกตัวหนึงครับ โอ้ใส่งามครับหางด่วน อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บครับพูดน้องกับไซกันแล้วครับทั้งหุ่น อ่ะ โอ้หมุกหมุกหมุก ตัวงาม อ่ะพี่น้อง นี่กัดกันแล้ว นี่ โอ้พี่น้อง อืม เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บนะครับ อืมโอ้ยเกือบบ่ถึงพี่น้อง อาด ใส่สวยครับใส่สวย โอ้พี่น้องเขาว่าห่างเขามา เขามาสองตัวนะครับ เขามาสองตัวแต่ว่ามันหกแข้งพี่น้องเห็นริบๆนี่ละหมุนมาตั้งแต่พุ่น พุ่นพุ่นแล่นไปพุ่นละ อ่ะผู้ใดอยากรู้ว่าพิกัดยิ่งอยู่ไหนครับเนี่ยนั่นป้ายหมู่บ้านเพิ่นนะครับ มันกอกที่สองกิโลนะครับนั่น นี่ไป ยิ่งอยู่เส้นมันกอกนี่นะครับมันมันเปื่อยมันเมานี่ครับ นี่ไม้เพิ่นอยู่ทางออกจากหมู่บ้านเพิ่นไปครับ อู้ ขอมาสองตัวอีกตัวหนึ่งหนาตัวใหญ่ครับถิ่มไว้สักพักหนึ่งนะครับบางหัน เนาะถือว่า ใส่สวยครับ ใส่งามเลยครับ บักเอฟเลยปะ เอ้ยมาตานครับ ไปยิงอยู่ผลหนึ่งโดนพี่น้องโอ้ยมีแต่หนูดินต่ำอ่ะถือว่าหายครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บปะเดี๋ยวไปเก็บครับ
อ่ะยิงอีกแล้วนะครับ เรามาลุ้นใส่กันนะครับ
นะ ถือว่าใส่งามครับ โอ้หลุนงามหลุนงามหลุนกำลังเบาแล้วครับ อันนี้พี่น้องก็จะเลือกใส่นี้ครับนี่ นี่เห็นไหมครับนี่ ก็จะเลือกไม้นี้นะครับนี่นี่เห็นไหมครับ นี่ห้อยมันกินห้อยมันกินไปหอยผลแล้วนี่นี่ นี่หยาข้าวเนาะนี่ครับนี่อยู่บดีมีสองตัวบนนะครับนี่ นี่ผมเห็นไม้สีนะครับ ผมไม่ได้เลือกลงนะครับ อ่ะก็เลยได้ตัว การเมืองไม้ก็สำคัญนะครับยิ่งหนูนี่ เห็นว่าถ้าเขาหูจักไม้ครับมันก็ ได้ตัวนะครับได้ตัวสวยงามครับสวยงามแต้มที่สามครับ ไปเก็บครับเก็บ